ก่อนเนาะ
สวยก่อน
ตอนนี้
โอ้ยตรงนั้นแสงได้มากเลยแพท
อัดคลิปนะคะเห็นทั่วประเทศเด้อ
นี่เหรอ
อันนี้คลิป
พ่อไปยืนโน่นพ่อไปยืนโน่นไป
YouTube นะคะ
พ่อไปยืนโน่น ไปยืนมุมโน่นไป
อ๋อเหรอ
วันนี้มากินข้าวเลิกประชุมแล้วมากินข้าวกันค่ะ อันนี้อัดคลิปเด้อลง YouTube เห็น
ยูทูบเบอร์
ฮอดเมืองนอกเด้อค่ะเด้อเบิดทั่วประเทศไทย
อ๋อค่ะ
เมืองนอกยุโรปอเมริกา
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
สวยมาก
อุ้ยอุ้ยเอาเป็นยังวะเนี่ย
ใจเย็นๆลูกหกหมดเลย
แพตตี้ชอบสิ
สะดุดเหรอ
สะดุไปชนเขาไม่เป็นก็ต้อง อ่า
เสียหายเลย ไม่หนูไม่ได้ชนหรอก ถอยหลัง เขาสะดุดเอง
อ้าวอันนี้
ตรงตรงที่ไร
ยิ้มหน่อยคนสวยอันนี้อัดคลิปนะคะ
บอกบอกกับพี่ ตรงมีลายมาลายมีแล้วใช่ไหมต้องส่งรูป
นายป๊อปมี
ป๊อป
อ๋อเดี๋ยวก็มีส่งมานี่แล้วก็ค่อยส่งเข้าไปใน ค่ะ
แล้วนี่หลุดไหม
ส่ง ไลน์อาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ส่งต่อตัว
เอาบังใครอ่ะ
เดี๋ยวมีแต่ของป๊อป
เหรอ
ค่ะ
ส่งไลน์หากันเอา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ส่งรูปให้นะคะ
ของป๊อปอันเดิมเนาะ
ถ้าอยากได้ของแม่น้อยเด้อแอดมาเลย
ค่ะ
ศูนย์แปดหก
ป๊อปเบอร์อะไรนะ
สองสองเก้าสามเก้าหกแปด
เขาก็เอ่อศูนย์หกหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่ ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะแปดหกศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดหกศูนย์
ค่ะศูนย์เก้าเก้าเจ็ดค่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
อ่า
ขึ้นแล้ว
ค่ะ
ขึ้นแล้ว
คุณคนตาปะ
ดีประคำแพขอนแก่นป๊อป
ค่ะ
โอ้อยู่ขอนแก่นบ่
ค่ะมาจากขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ขึ้น ขอนแก่น
วันวันที่หกเมษาแม่ก็ไป ทำบุญ
ที่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
อ๋อ
อยู่วัดวัดบ้านหนองแวง วัดตาชูวราราม
นี่วัดตาชู
วัดตาชู
นี่หลวงปู่ตาชูนะนี่
วัดตาชู
ตาชูตาชู
ไปเฮ็ดบุญ
วันที่เท่าไหร่คะวันที่
วันที่หกเมษาไปร่วมญาติอยู่ วัดเอ่อวัดอารามตาชูตรงกันข้ามเออบ้านหนองแวงนะ
แฟนเพื่อนนะคุณตาชู
ที่ ที่
แฟน
ที่ตระกุลมอบที่ให้วัด
นี่น้อยตาชู
วันที่หกเมษา
ไป
ก็คือ
วัดอยู่โรงพยาบาลศรี
เอ่อ อยู่ตรงกันข้ามศรีนครินทร์น่ะ
อ๋อวัดอยู่ตรงโรงพยาบาลศรีใช่ไหม
เออตรงกันข้ามเลยอ่ามีป้ายตา
ค่ะ
หลายอย่าง
หนองแวงตา
ตาชูอืม
ไม่ไม่มีละไม่มีร้านค้าหรอก
ค่ะ
ว่าเป็นหนอง
ไม่ใช่
ไม่อยู่นอกทั้ง
แรก
ทางมาทางอุดร
โบแตส
ทางเข้า
โบแตส
แต่ก็หนองแวงตาชูก็อันนี้ก็ตาชู
ก็ตาชู
ที่เก้าชั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่อันนั้น
ก็ตาชูเหมือนกันนะฝั่ง
อันนี้ตาคือมอบที่ดินให้วัดตาชู
ตาม
วัดวัดวัดบ้านหนองแวงแต่มันอยู่ไปทางอุดรมันจะถึง
ก็นั่นไง
อยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์
รู้จักท่านพี่ชัย
นครินทร์ขอนแก่นหรืออุดร
ใช่ค่ะอุดรโอ้ยขอนแก่นค่ะ
นั่นแหละเป็นพี่เป็นพี่
ตรงกันข้ามเลยลูก
อ๋อที่เข้าไปในซอยหรือเปล่า
ไม่ได้เข้าอยู่ถนนใหญ่ค่ะตรงกันข้าม
มีนะแถวนั้นน่ะ
ถนนใหญ่มันอยู่ฝั่งซ้ายมือ
มันมีแต่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
เขาไปทางทางอุดรมันอยู่ซ้ายมือ เออศรีนครินทร์อยู่ขวามือ
ใช่ใช่
บ้าน
พี่ชายลูกเคย
เหรอ
มันจะมีเลย วัดตาชูวราราม
ลูกพี่ชายลูกพี่ชายประสิทธิ์ประสิทธิ์
เมียพี่ชาย
โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ชายของประสิทธิ์